ไอ้ที่บอกว่าอินทผลัมพืชทะเลทรายทนแล้งนะครับ บอกเลยว่าถ้าไม่มีน้ำไม่ได้กินนะฮะ ไม่มีน้ำไม่ได้กิน บางคนอาจจะบอกว่าปลูกทิ้งๆขว้างๆก็ได้กินนะฮะ มันก็โตอยู่ฮะ เป็นเป็นไปตามธรรมชาติ นี่ครับ ต้นที่อายุโตเต็มที่แล้วครับ วันละสองร้อยลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบลิตร บางคนก็ใช้ถึงห้าร้อยลิตรต่อต้นต่อวันนะฮะ เนี่ยฮะ มันถึงได้เรื่องครับ เวลาที่อินทผลัม นะฮะจะ ออกจันทร์หรือว่าออกดอกนะครับ มันต้องมีน้ำครับ เป็นน้ำเป็นตัวช่วยในการ ดึงแร่ธาตุเข้าสู่ลำต้น นะ นี่ครับ ถ้ามีน้ำนะครับ มันก็มีรากใหม่แตกออกมา มีการแตกราก พอมีการแตกราก ก็มีการดึงธาตุอาหารนะครับ มันจะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่หรือว่าปุ๋ยต่างๆ ปุ๋ยอินทรีย์ที่เอามาใส่นะครับ เวลาที่ไม่มีการแตกรากเนี่ย มีการแตกรากแล้ว มันก็จะดูดซับ ธาตุอาหารเราเนี่ยนะครับ เข้าสู่ลำต้นนะครับ ทำให้เกิดการสร้างเนื้อเยื่อลำต้นนะครับ แตกยอดใหม่นะครับ ขยายโครงสร้างเซลล์ต่างๆนะฮะ แล้วโดยเฉพาะเวลาที่ติดผลแบบนี้นะครับ แทงจั่นแล้วแบบนี้นะฮะ ก็ขาดน้ำไม่ได้นะครับ ถ้าขาดน้ำนะครับ ผลอาจจะร่วงครับ ผลอาจจะร่วง ผลไม่พัฒนา ผลเล็ก นะ และผลก็ไม่สมบูรณ์นะ เวลาที่อินทผลัมแทงจั่นเราผสมเกสรไปแล้วแบบนี้นะฮะ ผสมเกสรไปแล้ว ไม่ใช่ แบบนี้นะ ทุกๆวันนะครับ ให้น้ำ เนี่ยฮะ อย่างน้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยลิตรต่อวันนะฮะ หนึ่ง หนึ่งร้อยลิตรต่อวัน สำหรับต้นที่ สมบูรณ์นะฮะ ก็ดูว่าไว้จั่นสักกี่จั่นนะฮะ บางต้นก็สิบจั่นขึ้นไปก็นะครับ สองร้อยลิตรต่อวัน สองร้อยห้าสิบลิตร แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สภาพพื้นที่พื้นดินความชื้นมากน้อยในอากาศนะครับ แต่ว่าในดิน ในระดับที่รากมันจะขยายได้นะครับ ก็ แบบนี้ฮะ ให้น้ำรอบๆ เพื่อให้เกิดการแตกรากใหม่ครับ เกิดการแตกรากฝอย เกิด เกิดการแตกรากเพื่อดูดธาตุอาหาร อันนี้ราก นี่ฮะ รากพวกนี้ฮะ รากพวกนี้ฮะ ดูดอาหาร ดูดธาตุอาหาร ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย ปุ๋ยสูตร หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่เราใส่เข้าไปนะครับ เมื่อมีการแตกรากฝอยและมีน้ำที่เจือจางละลาย ที่ไม่ ไม่ให้ปุ๋ยมันแรงเข้มเกินไปนะ มันก็ดูด นะ รากก็จะดูดธาตุอาหารเข้าสู่ลำต้น บำรุงดอกผลนะ นี่ฮะ ขาดน้ำไม่ได้นะฮะ ขาดน้ำไม่ได้ ไม่โต แอดมินก็เล่าให้ฟังกันไปหลายคลิปแล้วครับ จริงๆของแอดมินไม่มีนะฮะ <laughs> มาดูสวนของคนอื่นเขานะฮะ
เนี่ยผักบุ้งเนี่ย
ขอบคุณครับ
หน้ามันยังเล็กอยู่
เนี่ยฮะ น้ำนองเจิ่งรอบเลยเงี้ยเนี่ยฮะ ขาดน้ำไม่ได้ครับ ยิ่งช่วงที่ผสมเกสรไปแล้วติดผลไปเลยครับต้องการแร่ธาตุอาหารถ้าไม่มีการแตกรากใหม่นะครับมันก็ เอ่อไม่มีการดูดธาตุอาหารเพิ่มบางคนอาจจะบอกว่าเออมันใช้ธาตุอาหารที่สะสมอยู่ในลำต้นนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ธาตุอาหารที่อยู่ในใบพวกนี้ครับมันก็ มันก็ปรุงในใบนะมัน มันดูดธาตุอาหารเข้ามาสู่ พวกนี้ครับ สะสมไว้ในพวกใบ งามๆพวกนี้นะแล้วมันก็จะส่งจากใบนะไปเลี้ยงผล นะแต่ว่า เมื่อเราให้น้ำสม่ำเสมอช่วงที่ติดผลนะครับมันก็จะสามารถ ทำให้การพัฒนาผลนะครับเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับคือต้นไม่ทรุดโทรมนะฮะ นะสร้างไปกินไปนะฮะ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งนะครับทำให้ ผลนะครับไม่ช็อกอากาศร่วงนะครับถ้าขาดน้ำแล้วมาลดน้ำไหมครับเหมือนกับปิดปิดปิดผลเลยครับ ไนโตรเจนที่สูงนะครับปุ๊บนะครับแบบกระฉับ เขาเรียกว่าอะไรกระชับมาแบบชับเดียวประมาณนี้ฝนตกมาเงี้ย ผลร่วงครับแต่ถ้าเราเลี้ยงน้ำ นะเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำไว้นะฮะมันก็ ทำให้ต้นสามารถมีการปรับตัวต่อฝนที่จะมาในบ้านเราได้นะครับในช่วงผลกำลังจะแก่นะฮะ ลดการร่วงของผลได้ครับนี่แหละครับอินทผลัมอย่าขาดน้ำนะฮะขาดน้ำแล้วไม่ได้กินนะ อย่าขาดน้ำ อันนี้โคเนซี่ฮะ นี่ฮะให้น้ำล้อมรอบเลยครับอย่าขาดน้ำ โตไวโตไวนี่ฮะช่วงนี้แทงจั่นออกมาเรื่อยๆนะฮะ อากาศร้อนแผดมาสามวันแล้วฮะร้อนแผดนี่อัดขึ้นมาเนี่ย จั่นที่ค้างๆอยู่ก็แทงออกมา อย่าขาดน้ำครับอย่างน้อยได้ร้อยลิตรต่อวันต่อต้นนะฮะ สุดยอดครับอินทผลัมจึงจะไปรอดนะครับมีผลติดให้กินดี นะฮะต้นเติบโตดีสวัสดีครับ ครับนี่คือต้นอายุแปดปีนะครับ ต้นเท่านี้นะครับ ปลูกประดับนะครับแอดมินอยากจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับนี่คือต้นที่ไม่ได้รดน้ำนะครับ มันเคยออก จั่นมาแล้วสองปีนะครับ เว้นปีปีเว้นปี นะ สองครั้งแต่ว่าตอนปีนี้ จาก ต้นที่ ให้น้ำประจำทุกวันนะครับประจำทุกวันเพียงพอเนี่ยออกจั่นไปเยอะแล้วแต่ว่านี่ไม่มีจั่นนะครับไม่แทงจั่นอันนี้เป็นเด็กเลดนัวนะครับเด็กเลดนัว นี่คือต้นไม่ได้รดน้ำนะไม่ได้รดน้ำก็ ไม่มีการดึงธาตุอาหารนะครับไม่มีการสะสมอาหาร แล้วก็ไม่มีการขยายลำต้นนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะอันนี้เป็น ประดับนะฮะประดับเอาไว้ประดับ ถ้าเราจะปลูกเพื่อเอาผลนะฮะมันไม่ได้ผลนะต้องมีน้ำรดฮะ อันนี้ก็แปดปีเท่ากันครับนี่ฮะดูต้น <laughs> นี่ก็แปดปีฮะต้นเท่านี้ อันนี้ก็แปดปี <laughs> ครับ อันนี้เป็นเด็กเล็ดหน่วยนะครับ เป็นตัวผู้นะครับ ถ้าเราไม่ได้รดน้ำนะครับ มันก็จะ เอ่อ ต้นมันเติบโตแน่ครับ แต่ว่าการที่จะให้มันออกดอก อ่า แบบอย่างดีเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ คือถ้าเราให้ปุ๋ยให้น้ำดีนะครับ รอบๆเนี่ยมันก็จะ ออกดอกมาฮะ ออกดอกมานะ เปรียบเทียบให้ดู รดน้ำก็ไม่รดน้ำนะ แน่นอนนะครับ รู้อยู่แล้วว่าพืชต้องการน้ำนะ มีน้ำก็มีชีวิต ไม่มีน้ำก็ไม่มีชีวิตนะครับ ทั้งคนและสัตว์ก็ต้องการน้ำ พืชก็ต้องการน้ำครับ นะ วันละร้อยลิตร ต้นที่เราปลูกเพื่อเอาผลจริงๆจังๆนะครับ วันละร้อยลิตรเป็นอย่างต่ำนะครับ เมื่อต้นมันสมบูรณ์แล้วนี่ต้นประมาณนี้นะ มันจะเติบโตงดงามและออกดอกตามฤดูกาลครับผม สวัสดีครับ สภาพของต้นที่ไม่ได้รดน้ำนะครับ มันก็จะอ่อนแอต่อโรคครับ อ่อนแอต่อแมลง นี่ครับ หนอนหัวดำ ซัดเลี่ยมเลยครับ กินทะลุทะลวงฮะ ดูฮะ ดู นี่ครับ สภาพของหนอนหัวดำนะ ที่มากินนี่แม่พันธุ์ บินบินบิน แม่พันธุ์หนอนหัวดำ บินไปแล้ว